สวัสดีครับก็มาอยู่อีกหนึ่งตัวนะฮะ ก็เป็น myrmidon ที่ปรับ skill 2 ใหม่ นะครับผมโดยที่ มันจะโดนเป็นหมู่คณะแล้ว
Help me take back this land.
หยุดยิงก่อนหยุดยิงก่อนนี่ครับ
Prepared to do battle.
เนี่ยที่จะโดนเป็นหมู่คณะแล้วแต่ก่อนนี่จะ target เดียวตอนนี้นี่เป็น AOE และ Area Effect 3 ตัวนะคูณเข้าไปและความสามารถเหมือนเดิมคือต้องให้ศัตรูเดินก่อน
What is it you want from me?
นะครับ มันถึงจะติด stun นะครับ
I'm not scared.
แล้วก็จะติด stun เป็นหมู่คณะเหมือนกันนะ
Take me to the action. I will protect this land.
ให้เดินก่อนปึ๊บอย่าไปยิง สิ
You give me no choice.
เดินไปให้เดินกันไป
I'm not scared.
เนี่ยดูว่าปึ๊บ ล้มทั้งคณะ
What is it you want from me?
damage โดนเท่าเดิมนะแต่ว่าสถานะในการติด stun ก็เหมือนเดิม ตัวที่ไม่เดินก็ไม่ติด stun นะครับ
Help me take back this land.
ก็ประมาณนี้แล้วก็สำหรับ ulti ก็จะอยู่นานขึ้นเป็น 20 วินาทีแล้วก็เพิ่มเลือดเยอะขึ้น นะครับผม เพิ่มเลือด 600 magic มี เกาะกันเวทเพิ่มขึ้นด้วย ในเวอร์ชันนี้ นะแล้วก็จะโจมตี 225 damage นี่แรงนะเป็นเวทโจมตีเป็นเวทครับ
This seems familiar.
แล้ว slow ศัตรูด้วยเนี่ยก็มีความสามารถเพิ่มขึ้นสำหรับ myrmidon ในเวอร์ชัน patch 3.7 นี้นะครับ ก็จบการรีวิว myrmidon กับผมมินซี่แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ตัวหน้าครับ สวัสดีครับ